สวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้ น้องไรเดอร์ขี่ Giorno มาเซ็ตโช้คนะทำงานอยู่บนรถทั้งวันนะครับ ตัวนี้นี่น้องบอกว่าไปทำมาแล้วนะโป๊ะมากเลยนะ ใส่โช้คให้ไม่เท่ากันนะซ้ายขวา ไปส่องดูเออแม่งสูงไม่เท่ากันจริงด้วย นะครับข้างซ้ายมันจะสูงน้อยกว่าน่าเกลียดมากเลย เนี่ยโผล่น้อยนะครับ ด้านนู้นโผล่เยอะถอดล้อให้ดูว่ามันไม่เท่ากันมันเป็นยังไงแล้วตลกดีนะครับนะดูฮะรูน็อตมันเยื้องกันอยู่ตลกมากดูโหลดมาภาษาอะไรทำมาภาษาอะไรมั่วชิบ เข้าร้านหัดทำนะครับเอารถเราไปเป็นรถครูนะเตือนมาตลอดนะระมัดระวังนะครับไม่งั้นก็จะขี่แล้วมันก็จะอันตรายนี่น้องบอกขี่แล้วมันต้องขืนสู้โช้คมาตลอดเลยนะจนกว่าจะเอามาซ่อมเอามา ทำใหม่เนี่ยวันนี้นัดเสร็จปุ๊บรีบมาเลยนะพาเพื่อนๆมาดูนะงานถูกนะ งานถูกดีใจจังเลยนะครับดีใจจังเลย เจองานแบบนี้เอาไหมทำอะไรมาครับเนี่ยโช้คสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับหรือดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมอยากรู้เหมือนกันถอดมามีแต่เอ๊ะมีแต่ความเอ๊ะนะฮะเนี่ยงานเด็กหัดทำนะครับสภาพน้ำมันนะน้ำมันไฮดรอลิกนะครับเหม็น เหม็นเน่านะครับเนี่ยจ่ายหลักร้อยนะ จ่ายหลักร้อยถูกเวอร์เวอร์ดีใจจังได้ของถูกนะครับน้ำมันไฮดรอลิกนะเหม็นเน่า อยากได้ไหมฮะงานประกอบสั้นยาวไม่เท่ากันแบบนี้เสียดายนะ เงินทองหายากนะครับ ตัดสินใจดีๆเข้าร้านไหนร้านทำโช้คดีๆมีตั้งเยอะนะ ก็ติดตั้ง ประกอบแล้วก็ติดตั้งวาล์วติดตั้งสปริงเข้าไปโช้คก็ยาวกลับมาเท่ากันนะครับทำงานไม่เป็นก็อย่าทำนะครับรับเงินลูกค้าแล้วงานห่วยๆอย่าทำนะครับน่าเกลียดนะครับ
แอร์ปิดมาแอร์ปิด เก่งอ่ะแล้วก็พูดอะไรอีกวะ
ครับพามาดูนะครับโช้คหน้าที่เรา setting ใหม่นะครับ แก้ไขโช้คโหลดเดิมนะครับ เซ็ตน้ำมัน Ohlins ใหม่โช้คก็จะมีความนุ่มนวลนะฮะมันจะลงมันจะ smooth มากเลย ก็เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเซ็ตโช้คนะครับ แก้โช้คโหลดนะที่มันสั้นยาวไม่เท่ากันนะน่าเกลียดมากเลยนะไม่รู้ทำได้ยังไงนะสนใจก็แวะมาใช้บริการนะครับ Banna Garage ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ